เล่าเรื่องภูมิใจเสนอ นิทานชาดกเรื่อง นกกระจาบเจ้าปัญญา วัฏฏกชาดก ให้เสียงภาษาไทยโดยคัมภีร์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นนกกระจาบตัวหนึ่ง วันหนึ่งได้ออกไปหาอาหาร แล้วได้เกิดติดตะข่ายของนายพรานที่คอยดักนกเอาไว้ ในขณะ ที่นกกระจาบได้ถูกจับขังนั้น นกกระจาบจึงพยายามคิดหาวิธีเอาชีวิตรอดให้ได้ และคิดในใจว่า
ถ้าเรากินอาหาร ร่างกายเราก็จะมีเนื้อมาก คนที่จะมาซื้อก็อาจจะเลือกเราและซื้อกลับไปทำอาหาร แต่ถ้าเราไม่กินอาหาร ร่างกายเราก็คงซูบผอม คนจะไม่มาซื้อเรา เราก็จะปลอดภัย
ตั้งแต่นั้นมานกกระจาบก็ไม่ยอมกินอาหารอีกเลย นกกระจาบจึงมีร่างกายซูบผอม มีแต่หนังหุ้มกระดูก ผู้คนที่มาเลือกซื้อนก พอเห็นนกกระจาบมีร่างกายซูบผอม ก็ไม่อยากได้ จนในร้านของนายพราน เหลือแต่เพียงนกกระจาบที่มีร่างกายซูบผอมเพียงตัวเดียว นายพรานก็เลยจับนกกระจาบออกมาจากกรง เพื่อจะมาตรวจดูว่าเป็นอะไร พอนายพรานเผลอเท่านั้นแหละ นกกระจาบก็ได้บินหนีกลับไปที่อยู่ของตนตามเดิม เมื่อฝูงนกกระจาบเห็นนกกระจาบพระโพธิสัตว์บินกลับมาแล้ว จึงได้ซักถาม นกกระจาบพระโพธิสัตว์ก็ได้บอกเรื่องราวให้ทราบ แล้วกล่าวกับเพื่อนฝูงว่า
คนเมื่อไม่คิดก็ไม่ได้บรรลุคุณธรรมพิเศษ ท่านจงดูผลอุบายที่เราคิดแล้ว เราพ้นจากการถูกฆ่าและจองจำก็ด้วยอุบายนั้น
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เกิดเป็นคนควรคิดแต่สิ่งที่ดีไว้ สามารถเอาตัวรอดในยามคับขันได้